สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มนะครับ ทุกๆคนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมอาการวัวคลอดลูกครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อาการวัวคลอดลูกเป็นอย่างไรนะครับ อันดับแรกที่เราต้องดูก็คือ การกำหนดคลอดของลูกวัววันที่อะไรนะครับ วันที่อะไรถ้ายังไม่กำหนดคลอด เราก็ต้องสังเกตที่ ฐานเต้านมนะครับ ฐานเต้านมเริ่ม ที่จะ ใหญ่นะครับ หรือว่าเต่งตึงมากที่สุดนะครับ เต่งตึงมากที่สุด บริเวณที่ฐานเต้านมนะครับ ฐานเต้านมตัวนี้อาการมีลักษณะที่ เต็มนะครับ เต็มแน่นนะครับ เต็มแน่นนะครับของฐานเต้านมนะครับ แล้ว นี่นะครับ ก็หาง งอนะครับ หางงอ แล้วก็บริเวณ หางงอนะครับนี่มีอาการที่ปวดท้องนะครับมีอาการที่ปวดท้อง แล้วบริเวณเชิงกรานนะครับนี่บริเวณเชิงกรานนะครับ บริเวณเชิงกรานที่บริเวณเชิงก็สังเกตที่บริเวณกกหางตรงนี้ครับ มีความยุบตัวมากที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นอาการวัว จะคลอดลูกนะครับ อาการวัวจะคลอดลูกนะครับ แบบนี้คืออาการ นะครับ ถ้ายังไม่มีอาการเราก็ต้องสังเกตที่ฐานเต้านมที่ เต่งตึงนะครับ เต่งตึงแล้วก็ใหญ่นะครับ แล้วก็บริเวณเชิงกรานนะครับ ตรงนั้นแล้วก็ สังเกตดูทุกๆวันนะครับ ก็ อย่าให้คลาดสายตานะครับ นี่ ก็เป็น อาการของวัวคลอดลูกนะครับ หรือว่าท่านใดที่สังเกตตรงไหนก็ลองคอมเมนต์นะครับ ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะครับ แล้วทุกคนนะครับถามว่าการดูหัวนมนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นโรค ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ในคลิปนี้ ผมจะ เอาความคิดเห็นสองตัวส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมจะสังเกตที่ ถ้าหัวนมทั้ง4หัวนี่ชี้มาข้างหน้าในแนวเดียวกันนะครับ ผมจะ สันนิษฐานว่าเป็นตัวเมียนะครับ เป็นตัวเมียเหมือนตัวนี้นะครับ ก็หัวนมสวยนะครับ ไม่อยู่เป็นที่เป็นทางนะครับ เรียงกันสวยแบบนี้ ผมก็สันนิษฐานว่าจะเป็นตัวเมียนะครับ การสันนิษฐานนะครับ ก็มาลองดูกันว่าจะคลอดแล้วจะเป็นตัวผู้หรือเป็นตัวเมีย นะครับ ก็การสันนิษฐานนะครับตัวผู้หรือเมีย ก็ลองดูนะครับ ลองดู เห็นดูอาการเหมือนจะเป็นตัวเมียนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่บริเวณกกหาง บริเวณกกหางตรงนี้ เห็นไหมครับบริเวณกกหางที่มีความที่จะยุบตัวนะครับเราเรียกว่าเชิงกรานนะครับเชิงกราน นะครับเชิงกรานของวัวนะครับ ที่จะยุบตัวแล้วก็เป็นหลุมนะครับเป็นหลุมตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เป็นหลุม ก็ลองเอาไป วิเคราะห์พิจารณาแล้วก็สังเกตที่ คอกครับสังเกตที่คอกแม่วัวของท่านดูนะครับว่า มันจะเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับแต่ก็ มันสังเกต เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ